TOEIC Study Tips for Home Practice Test นะครับ สิ่งที่ควรทำเมื่อเราเตรียมฝึกที่บ้าน อ่ะเขาเปิดประเด็นด้วย common mistakes ในการทำข้อสอบที่บ้านก่อน ซึ่งเมื่อกี้ก็ก็ลงลึกไปพอสมควร นั่นก็คือเอาข้อสอบมาทำที่บ้านเนี่ย เราใช้ข้อสอบชุดชุดหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบในคอร์สหรือข้อสอบที่เราไปจัดหามาเองนะครับ ในคอร์สอื่นๆ ใดๆก็ตามเนี่ย เราใช้ข้อสอบมันเป็น evaluation แทนที่จะเป็นข้อสอบสำหรับการ learning นะครับ evaluation หมายถึงการประเมิน เราใช้ข้อสอบมาประเมินตัวเองเฉยๆ ว่าได้กี่คะแนน ซึ่งมันก็เป็น ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นข้อดีสิ่งที่สิ่งที่ข้อสอบเอามาประเมินเราได้ แต่อันนั้นอย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนามากขึ้น ทำข้อสอบชุดหนึ่งเราควรจะต้อง learn from it ด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่าข้อที่ผิด ผิดเพราะอะไร ข้อที่ถูก ถูกเพราะอะไรนะครับคำศัพท์ ส่วนที่ฟัง tape script ดูครบตัวอย่าง ประเด็นที่สองนะครับเราหลาย ๆ คน overestimate basic concepts พื้นฐานของเนื้อหาทั้ง part ฟังและ part อ่านของ โทอิค เนี่ย ส่วนที่เป็น basic นะครับ ส่วนที่เป็นพื้นฐานที่มันไม่ใช่เทคนิคเนี่ย หลาย ๆ คนมองข้ามนะหลาย ๆ คนไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นเทคนิคมากเกินไป และนั่นหมายความว่าพื้นฐานของเราเนี่ยเมื่อยังไม่แข็งแรงแล้วเราไปเสริมเฉพาะเทคนิคเนี่ยมันคือเหมือนเสริมหลังคาโดยที่รากฐานของบ้านมันยังไม่แข็งแรง มันทำให้เราเมื่อเจอข้อสอบที่มีการซับซ้อนมีความซับซ้อนมากขึ้น มีการใช้เทคนิคสับขาหลอกจากผู้ออกข้อสอบที่ยากขึ้นเนี่ยซึ่งแน่นอน TOEIC New Version พยายามที่จะให้ผู้สอบต้องใช้ทักษะที่แท้จริงมากขึ้นนะครับ เราต้องมีความยืดหยุ่น การที่เรามีรากฐานทางภาษาที่แข็งแรงนะครับ มันทำให้เราวิเคราะห์โจทย์ได้อย่างแม่นยำนะครับ มากกว่าการแค่จำ pattern เฉยๆนะครับ การจำ pattern หรือจำความหมายของคำตรงไปตรงมา เพราะแบบนั้นเมื่อบริบทของของประโยคเปลี่ยน หรือมีความซับซ้อนของข้อมากขึ้น มีจุดที่มันต้องใช้องค์ความรู้เชื่อมโยงแกรมม่าสองสามประเด็นมาต่อยอดในข้อข้อหนึ่งเนี่ย ถ้าพื้นฐานยังไม่แข็งแรงใช้แต่เทคนิคเนี่ยเรามีสิทธิ์พลาดข้อเหล่านั้นได้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ แต่ถ้าแข็งแรงในเชิงของพื้นฐานแล้ว ข้อเหล่านั้นก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับผม เพราะเราปะติดปะต่อเป็น ฉะนั้นแล้วนะครับก็มารีวิว bullet ที่สำคัญข้างล่างนิดนึงว่าอะไรสำคัญบ้าง เวลาเราเตรียมฝึกที่บ้านนะครับผมสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลยก่อนไปสอบจริงทุกครั้งนะครับ ฝึกทำข้อสอบเสมือนจริงที่บ้านด้วยคำว่าเสมือนจริงเนี่ยหมายถึง หนึ่ง จับเวลานะครับ เวลาใน part listening นะครับ ฟังเหมือนเสมือนจริง เวลาใน part reading มีเวลาเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า นาที จับเวลาด้วย ผมมีบท time management อยู่ในบทที่ สิบ นะครับ ลองดูว่าจะต้องแบ่งเวลาอย่างไร แต่เอานาฬิกามาตั้งไว้แล้วจับเวลาด้วยนะครับผม เพราะมันไม่ใช่แค่เป็นการฝึกเพื่อเรียนรู้ในเชิงของ แกรมม่า อย่างเดียว แต่เราควรที่ต้องฝึกเพื่อให้ตัวเองสามารถรับแรงกดดันในเชิงของเวลาได้ด้วย นี่คือการฝึกให้ครบหลากหลายด้านนะครับผม ในในข้อสอบฉบับหนึ่งเนี่ยเราสามารถฝึกได้หลายแง่มุมนะครับ ในแง่มุม แกรมม่า เรื่องหนึ่ง ในแง่มุมของการฟังเรื่องหนึ่ง ในแง่มุมของเวลานั้นเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปเนี่ย basic concept ของ โทอิค นะครับ ฝึกจับเวลาด้วยเสมอนะครับ ในอย่างน้อยในรอบหนึ่งของชุดหนึ่งเนี่ยฝึกจับเวลาด้วยนะครับ อย่างที่สองครับ print answer sheet มา แล้วฝนด้วยดินสอจริงนะครับ หรือเอากระดาษเปล่าๆมาก็ได้ แล้วแล้วฝนวงกลมไป ฝนด้วยดินสอจริงครับ เพราะว่าอันนี้มันจะ take into account นะครับ มันนำปัจจัยเรื่องของการฝนซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆ มาเป็นปัจจัยในการฝึกของเราด้วยนะครับ เพราะบางทีถ้าเราแค่กาขีด X ใช้ปากกากาเฉยๆเนี่ย แต่พอในห้องสอบเราไปใช้ดินสอฝนจริงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อ้าว มันมีมันเราดันต้องใช้เวลาและแรงกายในการฝนมากขึ้นนะครับ คือการกาในกระดาษเฉยๆเนี่ย แบบที่หลายๆคนอาจจะอาจจะทำฝึกที่บ้าน เพราะแบบนั้นมันเร็วเนี่ย ต้องบอกว่ามันมันใช้เวลาไม่กี่วิสองวิเองนะครับ และไม่ได้ใช้แรงแขนอะไรเลย แต่ว่าในห้องสอบจริงเรากาแบบนั้นไม่ได้ เราต้องฝนดำทุกข้อนะครับ และการที่ต้องฝนดำทุกข้อมันใช้เวลาสักสักห้าถึงสิบวิละต่อข้อหนึ่ง คือมันใช้เวลาจำนวนหนึ่งเลยนะครับ แล้วจำนวนข้อมันมี สองร้อย ข้อ เวลาที่เราฝนรวมๆกันทั้งหมดแค่ฝนอย่างเดียวเนี่ยก็รวมๆกันเกิน ห้า นาทีแล้วประมาณนั้นนะครับผม ฉะนั้นไอ้ห้านาทีที่หายไปเนี่ยเราควรที่จะต้องนำเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกด้วย เพราะมันมีผลครับ ห้า นาทีมันมีผลมากๆที่มีผลต่อการจัดระเบียบของสิ่งที่เราจะอ่านว่าจะต้องอ่านอะไรก่อนหลังยังไง มีผลต่อ state ทางอารมณ์ทางจิตใจของเราส่งผลต่อแรงกดดันของเราในห้องสอบด้วยนะครับ เรื่องของเวลา อ่ะ ฉะนั้นฝนข้อสอบ ฉะนั้นจับเวลาฝนด้วยดินสอจริงนะครับผม ประเด็นถัดไปนะครับผม ซึ่งก็ย้ำเสมอนะครับ ข้อสอบไม่ใช่ evaluation เวลาฝึกที่บ้านนะครับ คือ evaluation เป็นประเด็นนึง แต่มันใช้ได้มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนถุงพลาสติกอะครับ ใช้มันมันใช้ได้จนมันจนมันเปื่อยอะครับ คือใช้แค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งมันก็ไม่ใช่ถูกไหม เราก็ไม่ใช่แค่เช็คถูกผิด แต่เรียนรู้จากมันให้มากที่สุดนะครับ ผมทำเฉลยชุดหนึ่งเนี่ยก็เกือบ สิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ข้อสอบที่ทำละเอียดมาก คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดู สิบ ชั่วโมง แต่ดูข้อที่เราผิด ดูข้อที่เราพลาด ดูว่าวิธีคิดมันคิดยังไง ให้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ อ่ะ เน้นย้ำต่อมาคำศัพท์ครับ ข้อสอบในชุด part อ่านคำศัพท์มันเยอะมากเลย passage เนี่ย make sure ว่าก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบชุดถัดไป commit ไว้นะครับว่าเราควรที่ต้องอ่านข้อสอบชุดนั้นๆ ที่เป็น reading passage ให้ smooth มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แบบอ่านรวดเดียวจบ รู้จักทุกคำศัพท์ นี่คือความหมายของการทำข้อสอบชุดหนึ่งเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ part อ่านของข้อสอบนั้นๆ make sure ว่าเรารู้จักคำศัพท์มันเกือบทั้งหมด ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตีประมาณนั้น ไม่ไม่ซีเรียสเกินไป นั่นหมายความว่าเราอ่าน passage บทความใดก็ตามใน part เจ็ด หรือ part อ่ะ reading passage อะทั้ง part ห้า part หก part เจ็ด ทั้งหมดเนี่ย เรากลับมาอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งขอให้อ่านแบบไม่ติดไม่ขัดใดๆ รู้หมดทุกคำอ่านแบบรวดเดียวจบได้ แบบนั้นถือว่าผ่าน ผ่านหนึ่งชุด แล้วค่อยไปทำข้อสอบชุดถัดไป แล้วค่อยเอาข้อสอบชุดถัดไปมาทำนะครับ มันควรจะต้องเป็นแบบนั้น ถึงจะหมายความว่าใช้ข้อสอบแบบเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด และในการฟังเช่นเดียวกันนะครับ ในข้อสอบฟังหมายถึงว่าเราควรที่จะต้องเอา tape script มา ซึ่งผมจะมีให้นักเรียนเมื่อเราทำข้อสอบเสร็จก็ honest policy นะครับ ผมแจ้งผมมาได้เลย ดู tape script แล้วฟังนะครับ ในรอบแรกของการใช้ข้อสอบเนี่ยก็คือใช้เพื่อเทียบกับการจับเวลาแล้วดูประเมินว่าเราได้คะแนนถูกผิดเท่าไหร่ ต่อมามันคือการเรียนรู้จากข้อที่ผิดนะครับ ใน part อ่านนั่นคือเก็บตกเรื่องของคำศัพท์ เก็บตกเรื่องของแนวคิด part ฟังคือเอา tape script มาแล้วฟังตามนะครับ ฟังพร้อมกับดู tape script เหมือนเหมือนดูหนังแล้วก็ดูซับไตเติลไปด้วยนะครับ ฝึกจนเราสามารถฟังออกทั้งหมดทุกคำ ไม่ว่าจะ accent ใดก็ตามแบบเราไม่ต้องดูซับไตเติลไม่ต้องดู tape script นั่นคือผ่านหนึ่ง audio นั่นเองนะครับ นี่คือเป้าหมายของการใช้ข้อสอบชุดหนึ่งตรงนี้นะ ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผม ห้า ชุด หนึ่งพัน ข้อเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ไตรมาสแรกของ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คือมันจริงๆ เราเป็นข้อสอบที่เยอะมากเลย ที่เยอะพอสมควร เยอะมากๆ ให้เราสามารถอัพคะแนนขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับผม และก็ขอเน้นย้ำไว้ว่าทุกๆ คอร์สของทาง TOEICKiller เนี่ยผมออกแบบมาเพื่อเป็น guideline มาเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนเป็น self learner นะครับ คือเราสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าประเด็นต่างๆ ด้วยตัวเองได้ ในคอร์สเป็นเหมือน guideline เป็นเหมือนแนะแนวว่าเราควรจะต้องเดินทางไหน แต่คอร์สนี้ไม่ได้จับมือให้เราเดินนะครับ เราต้องเดินด้วยตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วในโลกชีวิตจริง และโลกการทำงานและโลกธุรกิจนี่คือ skill ที่สำคัญ เพราะเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาตัวเองได้นะครับผม แต่แน่นอนว่าการมี guideline คือสิ่งที่ดี แต่หน้าที่ของ guideline ไม่ได้เป็นสิ่งที่พาเราเดิน หน้าที่ของ guideline คือเป็นตัวบอกว่าทางเดินคือทางนี้ แต่หน้าที่ของของผู้เรียนเราต้อง put effort ใส่ความตั้งใจลงไป ใส่ hard work ลงไป คือตั้งใจเรียนนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นจุดที่ต้องจด จุดที่มันทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้น ก็ควรต้องทำนะครับ สิ่งที่มันเป็นเหมือนการบ้าน ก็ควรต้องทำนะครับผม คอร์สนี้ จึงออกแบบมาให้มีส่วนที่เป็นช่องว่าง เพื่อให้เราไปเติมความหมายของคำศัพท์ จึงออกแบบมาให้มีหน้าให้เราไปจดนะ เพราะผมเชื่อว่าถ้าผมให้ทุกอย่างไปหมดเลย แล้วเราไม่ได้ใส่ effort ไปเลย ใส่ความตั้งใจไปเลยในการเรียนเนี่ย เนื้อหาของบทเหล่านั้นมันไม่ฝังลึกลงไปในการเรียนรู้ในสมองของเรานะครับ ทั้งหมดมันออกแบบมาเพื่อให้เราต้องใช้ประสาทสัมผัสของเราเพื่อจะได้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่มากที่สุด และองค์ความรู้นั้นลงลึกฝังแน่นลงไปในสมองเราได้มากที่สุดนั่นเอง เพื่อให้เรานำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ให้เรานำไปใช้ได้ในระยะยาวมากไปกว่าในห้องสอบ โทอิค นั่นเองนะครับ หรือแค่เอาง่ายๆ แค่ในการสอบ โทอิค ที่จะถึงนี้ก็พอนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่า TOEIC New Version เขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้เทคนิคซะส่วนใหญ่ แต่ละข้อนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับ หลายๆข้อในเชิงของแกรมม่า ยกตัวอย่างเช่นในเชิงของแกรมม่ามันก็มีความซับซ้อน เอาหลาย ๆ เรื่องมาปนกันนะครับ เราก็ต้องแยกเรื่องให้ออกได้ ซึ่งตรงนั้นมันมาจากอะไรครับ มันมาจาก skill ในการอ่านที่แท้จริง ไม่ใช่เทคนิคแบบง่ายๆแล้วเนาะ แล้วก็การอ่าน passage เราก็ต้องสุดท้ายก็คือเราต้องจับประเด็นได้ เราต้องอาศัยความยืดหยุ่นนะครับ และอาศัย skill core skill ของเรา ซึ่งการพัฒนาทักษะทั้งการฟังการอ่านใช้เวลาและใช้ความตั้งใจ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมา เอฟ เอ คิว เรียบร้อย เรามาดู self checklist กันนะครับ นี่คือ checklist ที่ผมทำไว้ให้ ก่อนที่เราไปสอบครั้งถัดไป make sure ว่าเราเก็บสิ่งเหล่านี้ครบทุกๆอย่าง หก ประเด็นนะครับ